นี่คือชีวิตใหม่นะครับนี่คือชีวิตใหม่ อ่าของของ อ่า เออยังไม่รู้ว่าตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยน่าจะเป็น น่าจะเป็นตัวผู้นะน่าจะเป็นตัวผู้ นะครับน่าจะเป็นตัวผู้อ๋อตัวเมีย นะครับตัวเมียลูก ตัวเมียอ่าเป็น <laughs> อ่าลูกอ่ะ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  อ่านะครับ อ่าอายุอ่าได้สัก อ่าได้สักสามชั่วโมงเออสามสามชั่วโมงนะครับ สามชั่วโมงเขาก็แข็งแรงแล้วเขาแข็งแรงแล้วเขาแข็งแรงแล้ว นะครับแข็งแรงแล้ว นะครับวัวก็โดยปกติก็เป็นเช่นนี้ อ่า นี่คือชีวิตใหม่ของ ของค้ำคูณฟาร์มนะครับค้ำคูณฟาร์ม โดย โดยแม่เขาคือนาง อ่า อ่าเขาวันนี้เขาก็จะกินหญ้านะครับกินหญ้า หญ้าแห้งนะไอ้ไม่ใช่หญ้าแห้ง คือ คือหญ้าที่ อ่า เขาตัดมานะครับเขาตัดมาให้นะครับ อ่าโดยปกติ อ่านางตัวเนี้ยนะครับนางตัวเนี้ย อ่าเขาเขาให้นมน้อยนะครับเขาให้นมน้อยแต่ลูกเขาก็สวยนะ ลูกเขาก็มีความสวย นะครับมีความสวยวันนี้ ก็อยากจะบอกพี่น้องว่า อ่า <laughs> อ่า เอาละเอาละนั่นนั่นเริ่มจะเริ่มจะ ออกอาละวาดแล้วเริ่มจะออกอาละวาดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเขาก็จะ ออกมาวิ่งนะครับมาวิ่งมาออกกำลังกาย นะครับออกมาวิ่งออกกำลังกาย อ่านะครับ อ่าเป็น อ่าเป็น สาวน้อยนะครับเป็นสาวน้อยนะครับชีวิตใหม่ของค้ำคูณฟาร์มก็เป็นสาวน้อยนะครับ เป็นสาวน้อยนะครับ อ่านางครีม นะครับนางครีมนี่ อ่าเขาก็ จะมีลูกเป็นตัวที่ สามและนะครับสาม ไม่ใช่ตัวที่สามตัวที่สองแล้วนะครับมีลูกเป็นตัวที่สอง นะครับเป็นลูกเป็นตัวที่สอง นะครับเป็น อ่า สาวน้อยนะครับสาวน้อย นะครับเป็นสาวน้อยนะครับ อ่า อ่ามาเลยมาเลยมาเลยลูกมาเลยมาเลย อ่ามาเลยลูกมา มาลูกมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว นางครีมนางครีมลูกนางครีมเขานะครับ อ่าจะชื่ออะไรดีล่ะ นะครับชื่ออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวสมาชิกเขาอาจจะตั้งมาให้ก็ได้ นะครับ <laughs> อ่ามันก็น่าตรงเกะกะเกะกะเกะกะนี่แหละนะครับ อ่าเรา ไม่ได้ไปตอนที่เขาคลอดลูกใหม่ๆเรา เราก็ไม่ได้ไปดูเขา นะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนคุณตาทนไม่ได้ก็เลย บอกเดี๋ยวดูตอนเย็นก็ได้ดูที่คอกก็ได้ นะครับดูที่คอกก็ได้มาเลยมามามา มาเร็วมามา มาเร็ว มาเร็วมาเร็วลูกมามา มาเร็วลูก เร็ว <laughs> อ่า เออเห็นไหมครับเห็นไหม อ่า เขาก็น่ารักเขานะครับเขาก็น่ารักเขา นะครับน่ารัก นะครับเพราะ อ่าเพราะอ่าวัวลูกตัวเล็กๆเนี่ยพอเกิดมาปุ๊บเนี่ยเขาจะน่ารักเอาความน่ารักเอาไป <laughs> เอาไปเอออ้าวนอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว อ่า บักน้อยนะครับ เอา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 ขาไปยังไงล่ะเขาไปทับขาเขายังไง เออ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 อย่าไปทับขาตัวเองลูก อย่าไปทับขาตัวเองนะ อ่าทับขาตัวเองมันก็จะ บาดเจ็บสาหัสนะ นะลูกอืม แต่รู้สึกว่าเอ่อ อากาศมันร้อนนะครับเขาก็คงจะเหนื่อยนะครับเขาคงจะเหนื่อยแต่วัวเขาเขาไม่กลัวร้อนนะเขาไม่กลัวร้อนเขาไปออกกลางทุ่งกลางทุ่งซึ่งมัน อาอากาศมันมันร้อนอบอ้าวนะครับ นางครีมนะเห็นไหม อ่านางครีมแต่ตอนนี้ไอ้ตัวอื่นๆนะยังยังไม่คลอดนะครับยังไม่คลอด นะครับ ฮ่าฮ่า นอนแล้ว หนูไม่ไหวแล้วหนูร้อนนะหนูไม่ไหวแล้วหนูร้อน อ่าหนูร้อน นะหนูร้อนมากนะ แม่ไม่ให้หนูกินนมเลย นะเออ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  อ่าเขาเขาเขาจะนอนนะครับเขาจะนอน อ่าอ่านางแม่เขาเนี่ย อ่าเป็นวัวพันธุ์ แม่ แม่เขาเป็นวัวพันธุ์ชาโลเล่ นะครับชาโลเล่แต่อ่า ชาโลเล่ นะครับเราก็ ดูดูไว้นะครับดูดูไว้ ว่าเขาจะเป็นยังไงในอนาคตแต่สิ่งหนึ่งที่เราเราเรา เราห่วงก็คือ อ่าอาหารเขา ช่วงนี้อาหารเขาน้อยนะครับอาหารเขาน้อย เราต้องให้ให้เฟืองเขาให้ให้หญ้าหญ้าอ่าหญ้าสดเขา หญ้าสดซึ่งซึ่งเขาก็เอามาให้เนี่ย นะครับเขาเอามาให้ อ่าเอามาลูกมาลูก มาลูก เอ่อ อ่า <laughs> โอ้ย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 นอนหลับแล้ว นอนหลับแล้วสาวน้อย นะครับนอนหลับแล้วสาวน้อย หลับแล้วหลับแล้ว อ้าว ตื่นแล้ว <laughs> โอ้ นะครับ มันก็ เป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองถ่ายดูอีกสักครั้งหนึ่ง ว่าเขาจะมีความเข้มแข็งขนาดไหนนะครับแม่เขา จะให้นมกินพอเพียงหรือไม่ นะครับพรุ่งนี้ นะครับพรุ่งนี้เราก็พบกัน นะครับ พบค้ำคูณฟาร์มนะครับสวัสดีครับ